สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมาเปรียบเทียบนะครับกับลำโพงนะครับ jeep sc008 กับลำโพงบลูทูธ6ดอกนะครับ tx m1 ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้นะครับซื้อตัวนี้ได้ 2 ตัวครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่าเฮ้ยของที่มันราคาต่างกัน 2 ตัวครึ่งเป็นไงกันบ้างโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ
Power on.
พี่อันจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ
Bluetooth mode. Connected.
เห็นไหมครับ เชื่อมง่ายมากเลยครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบลูทูธแบบ 5.3 นะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ความต่างของกำลังวัตต์นะครับ ตัวที่เป็นสีเขียวนะครับ จะอยู่ที่ 5 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ ต่างกัน 2 เท่าครึ่งกำลังวัตต์ต่างกัน 4 เท่าจ้ะเพียงจะเปิดความดังที่เท่ากันนะครับที่ 80% นะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตายที่ the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรออันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออับ
Run like a
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ก็จะลองมาเป็นตัวใหญ่นะจ๊ะแล้วคราวนี้ก็จะปิดตัวเล็กนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ก็จะเสียงดังปึ้งนะจ๊ะ
Power off.
ส่วนวันนี้เวลาปิดก็จะมีคำว่า power off นะครับ โอเคจ้ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ฟังเพลงเดิมกันเลยนะจ๊ะ จะตั้งความดังไว้เท่ากันนะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมื Put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการ rap ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at? Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper.
Yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the train from the block. Let's take it back to the top. ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออับ
ว่า
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ จะมาลองดูกับเพลงที่2นะจ๊ะ
I can see your voice.
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ก็จะกลับมานะครับกับของตัวนี้นะจ๊ะ
Power on.
นี่
Bluetooth mode.
เห็นไหมครับ
Connected.
เชื่อมง่ายมากนะจ๊ะพอติดปุ๊บนะครับ มันก็แบบเชื่อมให้เลยนะจ๊ะ เชื่อมง่ายมาก
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของลำโพงทั้ง2ตัวนะครับ แน่นอนนะครับของตัวใหญ่นะครับ มันแพงกว่ากำลังวัตต์มากกว่าเสียงก็ต้องดีกว่านะครับผมโอเคครับถ้าจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครสนใจลำโพงเดี๋ยวเนี่ยทิ้งลิงก์ไปข้างล่างนะครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ